ฮัลโหลทุกคน วันนี้นะคะก็มาอยู่กับแกนะคะกับในคลิปแต่งหน้าปกปิดรอยสิวนั่นเองนะคะ ก็คือช่วงนี้นะคะแกนะก็คือมีปัญหาเรื่องสิว แล้วทีนี้ด้วยนิสัยที่มันไม่ค่อยดีของเรานะคะ ก็คือชอบไปบีบมันอะเออมันก็เลยทำให้ทิ้งรอยด่างดำไว้บนหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่แต่งหน้านะคะ ทุกคนก็จะต้องเลือกเครื่องสำอางที่มันค่อนข้างปกปิดแต่ก็จะต้องบางเบาด้วย เพราะว่าบางทีอะมันก็ไม่ใช่เป็นสิวที่มันแห้งแล้วเสมอไป มันก็ยังจะมีสิวที่มันอักเสบอยู่ ถ้าเราเลือกใช้อะไรที่มันอุดตันอย่างเงี้ยทุกคนมันก็ยิ่งทำให้สิวของเราอักเสบยิ่งขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาบอกเนาะว่าใช้อะไรแต่งหน้าในช่วงที่เป็นสิวแล้วก็ช่วยปกปิดรอยสิวได้ดีด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปแต่งหน้ากันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาบำรุงผิวหน้ากันก่อนเลยดีกว่านะคะ นี่ทุกคนแกขอแนะนำเป็นอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นตัว Dark Spot Bright Solution Serum นะคะทุกคน อันนี้ก็มาจาก Clear nose นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งช่วงที่แก่นเป็นสิวเนี่ย แก่นตกเป็นทาสของ Clear nose มากๆเลยนะ เพราะว่าเออเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลเรื่องสิวนะคะทุกคน และอันนี้นะคะทุกคนเขาก็จะเป็นตัวเซรั่มที่ช่วยลดเลือนรอยดำนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูสม่ำเสมอขึ้นนะคะทุกคนและที่สำคัญอันนี้เขาไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสเตียรอยด์นะคะทุกคน ซึ่งอันนี้เนื้อเขาจะค่อนข้างเหลวแล้วก็สีมันจะขุ่นๆนิดนึง ทุกคนดูสีพอทาไปเป็นไงชุ่มฉ่ำไหม เออแล้วก็ซึมง่ายด้วย ตัวนี้แก่นก็จะใช้ตอนเช้าก่อนแต่งหน้าแล้วก็กลางคืนก่อนนอนนะคะเซรั่มตัวนี้นะทุกคนพอใช้ไปประมาณหนึ่งอาทิตย์อย่างเงี้ยทุกคนจะสังเกตเลยว่าเออรอยสิวอะมันจางลงจริงๆแล้วผิวหน้ามันจะดูใสขึ้นด้วยเออ โอเคเราเตรียมผิวกันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแก่นก็จะลง บี บี จากตัวนี้ค่ะทุกคน Clear nose Acne Care Solution บี บี Concealer นั่นเองนะคะอ่ะทำไมถึงต้องเป็นตัวนี้ทำไมถึงเลือกตัวนี้นะคะ ก็เหมือนอย่างที่พูดไปต้นคลิปเลยก็คือ เราจะต้องใช้อะไรที่มันปกปิดแต่ว่าต้องบางเบานั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งตัวนี้เขาก็จะเป็นตัว บี บี ที่เออให้ความปกปิดเนี่ยดีเลยนะคะ แล้วก็บางเบาไม่หนักหน้าด้วยนะ และตัวนี้นะคะทุกคน เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะ อันนี้กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี เอ หนึ่ง ยู วี เอ สอง ยู วี บี นะคะ เออ ก็คือกันหมดอะทุกคน ถ้าใครกลัวแบบว่ารังสีอะไรต่างๆ ก็คืออ่ะจบ เออ มันเลิศนะ เออ แล้วก็ที่สำคัญอะแดดก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งเหมือนกันนะคะ ทุกคนที่ทำให้เกิดสิวนะ มาดูเนื้อกันนะคะ ทุกคน นี่บีบออกมาเลย นี่นะคะ เนื้อของเขาก็จะเป็นสีเนื้อเนื้อประมาณนี้นะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใช้กันเลย ขออนุญาตเก็บผมขึ้นไปนะคะ ทุกคน ช่วงนี้แกรู้สึกว่าแบบนอนเยอะแล้วหน้าแบบมันดูบวมนิดนึงนะ อ่ะให้ดูสีก่อน สีก็ค่อนข้างสว่างกับผิวหน้าของแก่นนิดนึงนะคะทุกคน แต่พอทาไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะปรับให้เข้ากับสีผิวหน้าของเรานั่นเองนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะทุกคนเขาก็ยังช่วยเบลอรูขุมขนได้ด้วยนะทำให้ผิวของเราเนี่ยดูเรียบเนียนนั่นเองจ้าแก่นก็จะลงด้วยนิ้วมือไปเลยนะคะ เพราะว่าไวแล้วก็ง่ายนะคะ ถ้าตรงไหนที่มันเป็นรอยเข้มอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถบิ้วเพิ่มเข้าไปอีกได้นะคะ นี่แล้วก็ค่อยๆแทบเกลี่ยๆเนาะให้มันแบบเนียนๆไป นี่ทุกคนพอเราลง บี บี เสร็จแล้วเราก็จะได้ผิวหน้าแบบนี้เลยนะคะ ก็คือมันเนียนมากดูสิว่าจุดด่างดำอ่ะคือมันดูจางลงไปเลยแบบก็คือดูเหมือนเป็นคนที่ไม่เคยมีรอยอะไรบนหน้ามาก่อนเลยเห็นปะก็คือดูเนียนๆดูเป็นธรรมชาติดูสิ เออเออว่าไม่ได้นะเนียนมากอะไรขนาดนี้มันก็ปกปิดรอยสิวได้ดีมากๆทุกคนดูสิเออก็นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวแกจะไปแต่งหน้าต่อเลยแล้วกันนะคะโดยที่แกจะไม่ลงแป้งแล้วนะทุกคนเพราะว่าพอใจกับผิวหน้าตอนนี้มากคลิปนี้อาจจะไม่ได้พูดอธิบายวิธีการแต่งหน้าให้ทุกคนดูนะก็เดี๋ยวจะแต่งไปเลยแล้วกันนะคะทุกคน ตาล่างก็เหมือนกันนะคะใช้สีเดิมแต่ว่าใช้แป้งจุ่มๆนะ เติมหางตาด้วยสีนี้กันนะคะทุกคน ทุกคนตาสีปังไม่ไหว ในส่วนของตานะคะทุกคนก็ประมาณนี้แกก็จะแต่งตาแค่นี้เลยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวมาปัดแก้มกันดีกว่านะคะ มาในส่วนของลิปสติกเลยแล้วกันนะคะทุกคนตัวนี้แก่นใช้เป็นของ โฟร์ ยู ทู นะคะทุกคนสี วี ห้าสิบเจ็ด นะคะเป็นประมาณอย่างนี้ก็ทาลงไปเลย แล้วก็จะใช้เป็นตัวลิปแกรมอันนี้นะคะของ โฟร์ ยู ทู เหมือนกันตัวนี้ใช้เบอร์ ศูนย์สี่ นะคะทุกคน ตัวนี้ก็จะเพิ่มความวาวๆนะ นี่ เพิ่มความแดงของปากกันนิดนึงนะคะจากเมเบลีนั่นเองจ้า อ่าก็แต่งหน้ากันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาแม้เออก็จะเห็นได้ว่าแบบหน้าเรียบเนียนมากสำหรับใครนะคะที่มีรอยสิวจุดด่างดำอะไรต่างๆนะคะบนผิวหน้าของเราอยากให้หน้าเรียบเนียนก็ขอแนะนำเป็นตัว บี บี จากเคลียโนสตัวนี้เลยนะคะทุกคนเพราะว่าใช้เองแล้วชอบมากๆเลยกล้าที่จะแนะนำทุกคนเลยนะคะแล้วก็ราคาแค่ สี่สิบเก้า บาทเองนะคะทุกคนใช้ได้ยาวๆเลยนะหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าร้านเครื่องสำอางทั่วๆไปเลยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็หลายๆคนจะชอบกันนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ